สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะสำหรับที่ฝึกงานของดิฉันนะคะ คือหอสมุดแห่งชาติราชมังคลาภิเษกเชียงใหม่ค่ะสำหรับหอสมุดแห่งชาติราชมังคลาภิเษกเชียงใหม่นะคะ ก่อตั้งโดยพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะคะ ที่ต้องการจัดตั้งหอสมุดแห่งชาติประจำภาคเหนือขึ้นค่ะ เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ค่ะ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมปีรัชมังคลาภิเษก 2531 ค่ะ ห้องบริการนะคะก็มี 8 ห้องด้วยกันค่ะ ห้องที่ 1 ห้องหนังสือทั่วไป 1 ค่ะ ให้บริการหนังสือทั่วไปนะคะ ตั้งแต่หมวด 000 ถึง 600 ค่ะ รวมไปถึงหนังสือกรมศิลปากรค่ะ ห้องที่ 2 นะคะ ห้องหนังสือทั่วไป 2 ค่ะ ให้บริการหนังสือทั่วไปตั้งแต่หมวด 700 ถึง 900 รวมไปถึงหนังสือภาษาอังกฤษ และนวนิยายค่ะ ห้องที่ 3 นะคะ ห้องหนังสือท้องถิ่นค่ะ ให้บริการหนังสือเกี่ยวกับ 14 จังหวัดภาคเหนือนะคะ ที่เป็นพื้นที่ดูแลของหอสมุดแห่งชาติราชมังคลาภิเษกเชียงใหม่ รวมไปถึงห้องหนังสือเกี่ยวกับราชวงศ์และหนังสืออนุสรณ์งานศพ หนังสือหายากรวมทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะ
ค่ะ4นะคะ ห้องเด็กและเยาวชนนะคะ ก็จะให้บริการทรัพยากรสารสนเทศเกี่ยวกับหนังสือเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีมุมของเล่นนะคะ เกมเสริมทักษะด้านพัฒนาการสำหรับเด็กและก็เยาวชน และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีหนังสือภาษาเกาหลีไว้ให้บริการด้วยค่ะ 5นะคะห้องวารสารและหนังสือพิมพ์นะคะ ก็จะให้บริการทรัพยากรสารสนเทศประเภทสิ่งพิมพ์ต่อเนื่อง วารสาร นิตยสาร หนังสือพิมพ์ทั้งฉบับภาษาไทย ภาษาต่างประเทศนะคะ โดยจัดเก็บให้บริการเป็นฉบับปัจจุบัน และก็ฉบับล่วงเวลาด้วยค่ะ
ห้องที่ 6 นะคะ ห้องโสตทัศนวัสดุ ให้บริการเกี่ยวกับโสตทัศนวัสดุต่างๆ แถบบันทึกเสียง เทปบันทึกเสียง เทปบันทึกภาพ แผ่นเสียง DVD VCD CD-ROM ภาพนิ่ง สไลด์ รูปภาพ และบอร์ดเกม 7 นะคะ ห้องภาษาโบราณ ให้บริการเอกสารประเภทตัวเขียนที่เป็นภาษาและตัวหนังสือแต่เก่าก่อน ซึ่งสำเร็จด้วยหัตถกรรม เป็นเอกสารที่บันทึกสรรพวิชาของบรรพบุรุษชาวภาคเหนือ ได้แก่ คัมภีร์ใบลาน และหนังสือสมุดไทย โดยเอกสารที่จัดเก็บสำหรับให้บริการนะคะ ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับทางด้านประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนา อารยธรรมของสังคมกลุ่มต่างๆ ในภาคเหนือ วัฒนธรรม วรรณกรรม จริยธรรม และคุณธรรม ตำรายา และโหราศาสตร์ มีระบบจัดเก็บให้บริการตามลำดับที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน โดยมีบัญชีรายชื่อเอกสารโบราณเป็นเครื่องมือช่วยค้นค่ะ และห้องที่ 8 นะคะ ห้องหอศิลปวัฒนธรรมภาคเหนือค่ะ ก็จะให้บริการในลักษณะห้องจัดแสดงวัตถุศิลป์นะคะ ก็จะมีเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ภาพถ่ายของชาวล้านนาในอดีตค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวการฝึกประสบการณ์ตลอด 3 เดือนของพวกเรานะคะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่ให้ทำให้เราได้ประสบการณ์เยอะมากมายขนาดนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย